การสร้างศรัทธาให้เกิดมีในตน คำว่าศรัทธาหมายถึง ความเชื่อในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่ตามหลักของพระพุทธศาสนานั้น ศรัทธาหมายถึงความเชื่อที่ประกอบด้วยเหตุผล ไม่ใช่เป็นความเชื่อที่งมงาย หลักศรัทธาหรือความเชื่อที่ประกอบไปด้วยเหตุผลนั้น ในทางพุทธศาสนามีสี่อย่างคือ หนึ่ง กัมมศรัทธา คือความเชื่อในเรื่องกรรม กฎแห่งกรรม เชื่อว่ากรรมมีอยู่จริง คือเชื่อว่าเมื่อทำอะไรโดยมีเจตนา คือจงใจ ย่อมเป็นกรรม เป็นความดีหรือความเชื่อที่เกิดขึ้นในตน และเป็นเหตุปัจจัยก่อให้เกิดผลดีและผลร้ายสืบเนื่องต่อไป ไม่มีการกระทำใดที่ว่างเปล่า คือไม่เกิดผล และไม่เชื่อว่าผลที่ต้องการนั้นจะสำเร็จได้ด้วยการกระทำเท่านั้น สอง วิปากศรัทธา คือเชื่อเรื่องวิบาก เชื่อผลของกรรม เชื่อว่าผลของกรรมมีจริง คือเชื่อว่ากรรมที่ทำแล้วต้องมีผล และผลจะต้องมาจากสาเหตุ ผลดีเกิดจากกรรมดี ผลชั่วเกิดจากกรรมชั่ว สาม กัมมัสสกตาศรัทธา คือเชื่อว่าแต่ละคนก็มีกรรมเป็นของตน ตามลักษณะที่ได้กระทำลงไป ทุกคนเป็นเจ้าของและจะต้องรับผิดชอบ ผลกรรมอันเกิดขึ้นได้จากการกระทำของตน สี่ ตถาคตโพธิศรัทธา คือความเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้า ว่าเป็นผู้ตรัสรู้สัจธรรมจริง และทรงเป็นผู้ชี้ทางพ้นทุกข์ให้กับมนุษย์ทุกคน ชาวพุทธที่ดีจะต้องมีหลักศรัท